ครับวันนี้นะครับกระทรวงพมนะครับโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับภายใต้หัวข้อจังหวัดปลอดภัยคนไทยไม่ไร้บ้านนะครับเป็นการที่กระทรวงพมนั้นเป็นแกนหลักและร่วมกับอีกหลายๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมไปถึงหน่วยงานองค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่ในการที่จะดูแลนะครับพี่น้องประชาชนในจังหวัดสุพรรณบุรีกว่า แปดแสน ชีวิตนะครับให้มีความมั่นคงในชีวิตให้มีความมั่นคงในที่พักอาศัยเพราะว่าวันนี้หัวใจสำคัญของการดำรงชีพแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือปัจจัยสี่คือบ้านพักอาศัย การที่วันนี้ได้รับจากรายงานจากท่านผู้ว่านะครับว่าจังหวัดสุพรรณบุรีนั้นเรามีคนไร้บ้านอยู่อีกไม่ถึงสามสิบรายนะครับประมาณยี่สิบกว่ารายเท่านั้นก็เป็นความหวังครับว่าภายในสิ้นปีนี้เราจะเห็นจังหวัดสุพรรณบุรีที่ปลอดจากคนไร้บ้าน เพราะว่าปัญหาเรื่องคนไร้บ้านนั้นบางครั้งไม่ใช่เพียงเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัยแต่จะลามไปจนถึงเรื่องเป็นผู้ป่วยทางจิตนะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการเยียวยาหรือแก้ไขได้ทันท่วงทีนั้นก็จะพัฒนาความป่วยนั้นมากขึ้นไปเรื่อยๆเป็นภาระให้กับทางการแพทย์นะครับให้กับบุคลากร ดังนั้นงานในวันนี้ทางกระทรวงพม.ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆหน่วยงานในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับและท่านผู้นำท้องถิ่นและหัวหน้าส่วนราชการที่ได้มาร่วมกันผนึกกำลังทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีนั้นเป็นจังหวัดนำร่องในโครงการตัวอย่างนะครับว่าจังหวัดปลอดภัยคนไทยไม่ไร้บ้านเมื่อมีความมั่นคงในชีวิตเมื่อมีที่พักอาศัยสิ่งที่ตามมาก็จะเป็นการทำงานที่มีรายได้นะครับและท้ายที่สุดก็จะทำให้สังคมในจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็หวังว่าจะได้พัฒนาให้กับทุกๆจังหวัดนะครับทำให้คนไทยทั้งประเทศไม่ไม่ต้องไร้บ้านอีกต่อไปนะครับ
ทางเกี่ยวกับเรื่องของคนไร้บ้านไหมคะ
การที่จะหาที่พักอาศัยนะครับให้กับคนไร้บ้านนั้นไม่ใช่เพียงแค่หาบ้านให้อยู่แต่การเสริมศักยภาพการสร้างอาชีพการหาอาชีพให้กับพวกเขาเหล่านั้นมีความจำเป็นและสำคัญไม่แพ้กันเพราะว่าถ้าหากว่ามีบ้านแต่ไม่มีรายได้ก็จะไม่สามารถมี รายได้มาจับจ่ายใช้สอยในการดำรงชีพประจำวันนะครับดังนั้นหน้าที่ของกระทรวงพม.ไม่ใช่เพียงแค่หาบ้านให้อยู่แต่ต้องเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็หาอาชีพนะครับผลักดันให้มีรายได้เพื่อให้ทุกคนนั้นได้เป็นบุคลากรเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของสังคมไทยนะครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็ขอขอบคุณ
อ๋อหลานจริงอ๋อหลานเป็นอสมเขานั่งไหนกันนะเนี่ย ถึงแล้ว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 
ตั้งแต่ท่านอธิบดีถึงท่าน ทั้งเครือข่ายประชาชนแล้วก็ ที่มาร่วมทำงานกับเราทั้ง สิบเอ็ด หน่วยงานด้วยกันในวันนี้นะคะ